ณรงค์พลมอเตอร์ ดัดโช้คแผงคอซ่อมมอไซค์ จังหวัดชลบุรีสวัสดีครับ วันนี้ผมได้ ทำการเปลี่ยนลูกสูบแหวนรถยามาฮ่ามีโอครับคันหนึ่ง ก็เจอปัญหาผมเจอปัญหาคือว่า น็อตยึดตัวดันโซ่ราวลิ้นอัตโนมัติมันหวานตัวหนึ่งครับ โอ้โหทีนี้ก็ว้าวุ่นกันเลยทีเนี้ย เนี่ยครับ ก็เลยต้องทำการซ่อมเกลียวครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปซ่อมเกลียวโดยวิธีการ ใช้เกลียวสปริงกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า มันต้องทำยังไง แล้วก็ใช้เครื่องมืออะไรบ้างครับ ทุกวันนี้เครื่องมือ ใน Shopee Lazada หาง่ายแล้วนะครับ ก็บางทีงานนี้นิดๆหน่อยๆเนาะ เราไม่ต้องไปรอลงกลึงครับเครื่องมือมันราคาไม่แพงมาก ผมก็สั่งมาจากในแอปส้มแอปแดงครับ วันนี้ผมจะ มาตาเกลียว เอ็ม หกคูณหนึ่ง นะครับ ก็คือภาษาพวกเราก็คือ น็อตเบอร์สิบธรรมดาทั่วไปเนี่ยครับ มันใช้ดอกสว่าน หกมิลนะครับ ทับ เสร็จแล้วจะกลายเป็น เอ็ม หกคูณหนึ่ง นะครับที่เราใช้งานเบอร์สิบ น็อตเบอร์สิบนะครับ ใช้ดอกสว่านหกมิลที่เขาให้มาในชุดนะครับ ในชุดฝังเกลียวที่เราซื้อมา ก็เจาะเลยครับ อันนี้มันเป็นทะลุเนาะ มันงานทะลุข้างล่างมันก็เลย ถ้างานไม่ทะลุก็อย่าเจาะลึกมากนะครับ นี่งานมันทะลุอยู่แล้ว ผมก็เลยเจาะทะลุเลยครับ แล้วก็ ถ้าเป็นงานเจาะไม่ทะลุอ่ะ น่าจะเอาลมเป่าซะหน่อยครับนะครับก่อนจะฝังเกลียว ให้ก่อนจะตาบ <coughs> แต่อันเนี้ยผมไม่ได้เป่าเพราะมันเจาะทะลุเลยครับ เดี๋ยวผมไปเป่าตอนเสร็จงานทีเดียวเลย เนี่ยครับดอกตาที่เขาให้มา แต่ด้ามขันเราซื้อต่างหากนะครับ มันเป็นเบอร์ของมันของใครของมันเลยอ่ะ เนี่ยครับ แล้วก็ชุดเกลียวสปริงเขาก็ให้มาครับ มาชุดเลย ทั้งดอกทั้งตาทั้งเครื่องมือเดี๋ยวเรามาตากันนะครับ แล้วก็ตาเหมือนปกติทั่วไปครับมันจับเกลียวทองเหลืองตาน็อตอะไรเงี้ยธรรมดาทั่วไปครับ ความลึกให้มันลึกฝ่า ตัวเกลียวสปริงสักนิดนึงครับ ให้ อย่าให้ตัวเวลาฝังแล้วอย่าให้เกลียวสปริงมันโผล่ โผล่ขึ้นมาเหนือชิ้นงานครับให้มันหลบอยู่ใต้ชิ้นงานนิดนึงครับ ให้ให้ร่องมันลึกกว่าหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าเกิดไม่ลึกมันจะต้องเสียเวลามาตาสองรอบ เมื่อเราตาได้แล้วก็เอา เกลียวสปริงกับเครื่องมือใส่เกลียวสปริงเขาให้มาในชุดเลยครับ เนี่ยครับ ก่อนจะเอาเกลียวสปริงใส่ไปในชิ้นงาน ผม ทาน้ำยาล็อกเกลียวด้วยครับ เผื่อว่ากันเกลียวสปริงมันถอนออกมาครับ เวลาเรา ขันน็อตเข้าไปแล้วเผื่อต้อง ขันออกมาอะไรประมาณนี้ครับ ป้องกันการ ป้องกันเกลียวสปริงมันมันถอยตัวออกมาครับ ไม่ต้องทาเยอะนะครับทานิดเดียวพอครับ แค่ติดกับขอบนิดนิดนึงพอเลยนะครับ แล้วก็ เราก็ ต้องเก็บให้ดีด้วยนะครับ น้ำยาล็อกเกลียวเนี่ยครับ ค่อนข้างจะมี ราคาแพงนะครับ แล้วเราก็เอา เกลียวสปริงอ่ะขันเข้าไปเลยอ่ะ ขันเหมือนเราขันน็อตเนี่ยครับไม่มีอะไรครับ เนี่ยขันไปเฉยๆเลยครับเพราะว่าเราตาเกลียวไปแล้ว ให้เกลียวสปริงมันอยู่ต่ำกว่า ชิ้นงานสักนิดนึงครับสักครึ่งมิลก็ได้ครับ ถ้ามันยังไม่พอขันเข้าไปนิดนึง ก่อนที่น้ำยาล็อกเกลียวมันจะแห้ง ต่ำกว่านิดต่ำกว่านิดนึงครับ แล้วเราก็เอา เครื่องมืออีกชิ้นนึงครับสำหรับ ตีให้ อะไรตรงตรงหัวล็อกเกลียวสปริงครับ เขาใส่ให้เป็นตัวนำนำให้ขันเข้าไปครับตีมันหัก เนี่ยครับจะมันจะได้ไม่ยัน ไม่ยันน็อตที่เราจะใส่ แค่นี้ครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยเราลองเอาน็อตใส่ดูครับ ลองน็อตใส่ดูใช้ได้คือจบ ก็เรียบร้อยแล้วครับ ไม่มีอะไรครับ ทำง่ายกว่าเกลียวทองเหลืองอีก แต่ความแข็งแรงทนทานมาสู้เกลียวทองเหลืองไม่ได้ แต่เนี่ยเกลียวเนื้องานมันเหลือน้อยครับชิ้นงาน เนื้องานบางมากเราใส่เกลียวทองเหลืองไม่ได้ ค่อนข้างจะอันตรายครับ พวกดอกสว่าน สำหรับเจาะ เราต้องเก็บแยกไว้ต่างหากเลยนะครับ พวกดอกตาพวกนี้เก็บแยกไว้ต่างหากเลยครับ มันคนละเบอร์กับ ตาบเกลียวทองเหลืองนะครับ ถ้าไปปนกันเดี๋ยวบางทีมันจะงงเวลาทำครับ เก็บของใครของมันเลยครับ วันนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอ การทำเกลียวสปริง ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดี ครับ